What is your favorite color? My favorite color is blue. สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง All about me กันอยู่ค่ะ มาฝึกพูดข้อมูลง่ายๆเกี่ยวกับตัวเองกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับ EP ที่แล้วนะคะ ครูน้ำได้พาแนะนำชื่อจริง ชื่อเล่น อาหารที่ชื่นชอบไปแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราชื่นชอบเหมือนกันนะคะหัวข้อก็คือ my favorite นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมี my favorite อะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อแรกก็คือ favorite color นั่นเองค่ะ ก็คือสีที่เราชื่นชอบนั่นเอง เวลาที่เราต้องการจะถามคนอื่นนะคะ ว่าเขาชอบสีอะไรนะคะ เราสามารถถามได้ตามนี้เลยค่ะว่า What is your favorite color? What is your favorite color? เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยเหมือนกับคลิปที่แล้วที่คุณน้ำอธิบายไปใช่ไหมคะ ว่าอาหารที่คุณชื่นชอบคืออะไร เราถามว่า What is your favorite food? แล้วเราอยากจะเปลี่ยนว่าต้องการจะถามว่าเขาชอบอะไร เราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์ด้านท้ายได้เลยนะคะ เปลี่ยนจาก food เป็น color ก็จะได้ว่า What is your favorite color? สีที่คุณชื่นชอบคืออะไรนั่นเองค่ะ แล้วเวลาที่เราจะตอบนะคะว่าเราชอบสีอะไรนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่า My favorite color is My favorite color is อย่างเช่นตัวอย่างสีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น red blue pink หรือว่า yellow เวลาเราตอบนะคะ เราก็ตอบแค่ว่า My favorite color is red. My favorite color is red แค่นี้นะคะ เราไม่ต้องไปใส่คำว่า red color อีกนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ใครชอบสีอะไรก็ลองฝึกพูดกันดูนะคะ ค่ะ หรือเราจะพูดให้มันง่ายกว่านั้นอีกนะคะ เราก็เพียงพูดได้ว่า I like นะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าเราชอบสีแดง เราก็สามารถพูดได้ว่า I like red แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องใส่คำว่า color อีกนะคะ ไม่ต้องบอกว่า I like red color อีกนะคะ เพราะว่าเราพูดว่า red ก็รู้แล้วนะคะว่าแปลว่าสีแดงนะคะแล้วถ้าเราอยากจะบอกว่าเราชอบสีฟ้า เราจะต้องพูดได้ว่ายังไงนะ ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็แค่พูดว่า I like blue แค่นั้นเองค่ะ ลองฝึกพูดกันดูนะคะ